ฟิล์มอยากทำเกี่ยวกับคาบาเร่โชว์ค่ะ คาบาเร่มันไม่ใช่แค่เรื่องของการ lip sync แต่มันมีเรื่องของการสอดแทรกวัฒนธรรมด้วย
ความใจดีของคนไทยก็ได้ค่ะ represent Thailand ว่าจริงๆ แล้ว Thailand มันไม่ใช่แค่เมืองแห่งการยิ้มแต่การยิ้มนั้นมันมากกว่า
แบบกีฬาครับ เป็นหนังแบบเออเป็นเป็นนักมวยเป็นอะไรเงี้ยเพราะว่าไงมวยก็เป็น soft power ของประเทศไทยอยู่แล้วถ้าตัวเอกเป็นนักมวยเป็นอะไรเงี้ยเท่ดี
ซูเปอร์ฮีโร่ครับ ใช้พลังเป่าแคนอะไรพวกนั้นอ่ะ
อยากทำพีเรียดอยากใช้กิมมิคเล็ก ๆ อะไรบางอย่างที่มันเกี่ยวกับความเป็นไทยไม่ว่าจะเป็นชุดไทยในแต่ละสมัยอะไรอย่างเงี้ย
นิทานพื้นบ้านค่ะนำกลับมาเล่าใหม่ให้มันดูทันสมัยมากยิ่งขึ้น ก็เชื่อว่าละครพื้นบ้านของเราสามารถเป็น soft power ที่มันสามารถเข้าถึงง่ายได้ด้วย
ทำหนังเกี่ยวกับเรื่องโขน ตอนนี้เรามีฉากที่แบบใหญ่โตเป็นแบบมีความเป็นแบบเราไปสู้โอเปร่าได้เลย
อาหารไทยที่ต่างประเทศเขามีเรื่องแดจังกึมของเราก็มีปลายจวักเหมือนกัน เออ คือเราก็น่าจะแบบว่าขยายตรงจุดนี้ได้ เพราะว่าคนต่างชาติเขาก็ชื่นชอบอาหารไทย
อยากทำเกี่ยวกับ e-sport ไทยค่ะ ทีม e-sport ในไทยค่อนข้างมี potential street food ของบ้านเรา เพราะว่าอาหารบ้านเราค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วครับ
Romantic comedy ค่ะ แล้วก็เกี่ยวกับดนตรี เพราะว่าเป็นคนชอบดนตรีอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็อยากจะให้เห็นว่าศิลปินไทยก็ไม่แพ้ชาติใดในโลก
อยากนำเสนอในวัฒนธรรม อย่างเช่นโนราหรือการละเล่นอะไรที่มันเป็นพื้นบ้านไทย
เรื่องของการบู๊หนังบู๊เพราะว่า potential ของตัวนักแสดงไทยเรามีอยู่แล้ว ใช่